สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ ทักไลน์ไม่ตอบ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีหรือไง วันนี้เราจะมาค้นหาปริศนานี้กันนะคะ ทักไลน์ไม่ตอบเขาคิดอะไรอยู่นะคะ และหัวข้อต่อไปนะคะ ขยายสาขาจะได้กำไรไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มาทักไลน์ไปก็ไม่ตอบแต่บ้านี่ยายคนนี้นี่ทำไมอ่านแล้วไม่ตอบสติกเกอร์สักตัวก็ไม่ส่งเช้ายันเย็นไม่ส่งสักข้อความร้อนรุ่มไปหมดนะคะ หมอวาสมาไขปริศนาให้ค่ะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับเดียวเลยนะคะ ในการตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณอยากรู้ว่าทักไลน์ไปทำไมไม่ตอบนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วเลือกกองหมายเลขที่อยู่ตรงหน้ามี 7 8 และ 9 นะคะ เลือกเลขที่อยู่ตรงหน้าของคุณ คุณไม่รู้ว่าจะมีไพ่อะไรนะคะ เลือกเลขได้เลย อธิษฐานได้เลยค่ะ หมอวาสให้ 5 วินาทีจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกดวงที่เลือก 7 8 และ 9 เลือกกองใดกองหนึ่งมาแล้วนะคะ ทักไลน์ไม่ตอบเขาเกิดอะไรขึ้นเขาคิดอะไรอยู่เขายุ่งอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข 7 นะคะ บอกได้เลย โอ้โหเขาอยากอยู่เงียบๆค่ะ เขาไม่ได้คิดอะไรนอกใจคุณเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เขา พอเขาว่างเดี๋ยวเขาทักคุณมาเองค่ะ ตอนนี้เขายุ่งเหลือเกิน อาจจะมีเรื่องเครียดสะสม อาจจะมีอะไรที่ต้องทำเรื่องการศึก ถ้าเขาเรียนอยู่คือเขาตอนนี้กำลังเรียนหนักเตรียมตัวสอบนะคะ เขาโฟกัสเรื่องของการเรียนนะคะ คุณเหงาแต่เขากำลังปลีกวิเวกเขากำลังเรียนเขากำลังศึกษา ถ้าทำงานนะคะ เขากำลังเตรียมเอกสารอะไรต่างๆ เดี๋ยวเขาทักไลน์มาแน่นอนเขาใจดีกับคุณเขาโอ้โหคุณอย่าคิดมาก ไม่มีอะไรเลยค่ะเขาไม่ได้นอกใจคุณไม่ได้ปิดบังไม่ได้อะไรแต่เขาไม่ว่าง พอว่างปุ๊บเดี๋ยวเขาติดต่อคุณเลยค่ะเขารักคุณนะเขารักคุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะกองหมายเลข7ใครที่ถูกใจการอ่านดวงอ่านชะตาแบบไวๆแบบนี้เลยสบายๆแบบนี้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกริ้งติดตามหมอวาดไว้นะคะ เราจะได้ไม่พลาดทุกคลิปค่ะ นะคะอ้าวคนที่เลือกกองเลข8เขาไม่ติดต่อเพราะอะไร เขายุ่ง เพื่อนติดเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับที่ทำงานงานกำลังยุ่งติดประชุมทุกสิ่งทุกอย่างกำลังต้องการให้เคลียร์กันให้เสร็จเพื่อที่จะจบงานวันนี้ให้ได้มี deadline กำหนดขึ้นมาเขายุ่งแต่เขาก็คิดถึงคุณอยู่แต่ถ้าเขาตอบคุณปุ๊บคือเขากำลังยุ่งไงเขาอ่านปุ๊บแล้วเขาเดี๋ยวค่อยมาตอบแต่บางทีมันยุ่งซะจนเขาลืมนะคะโลกของเขาตอนนี้มันกำลังปรวนแปรมันกำลังยุ่งวุ่นวายสับสนเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองหมายเลข8บอกได้เลยเดี๋ยวเขาติดต่อคุณแน่ค่ะอย่ากังวลนะคะ เขากำลังวุ่นวายกับโลกของเขาอยู่ ลูกดวงหมอวาดนี่ มาดูกองที่9นะคะ เขาโอ้โหกองที่9นี่เป็นกองเดียวที่รู้สึกว่าเก๊กซิมมากๆเลยคือเห็นไหมคะไพ่ดำมืดเลยนะคะบอกได้เลยเขาไม่อยากติดต่อกับคุณเบื่อ อุ้ยหมอวาสทำไมบอกแบบนี้คือบางครั้งอ่ะ เป็นเพราะว่าเราทะเลาะกันหรือเปล่าหรือกำลังงอนง้อกันเขายังไม่อยากพูดคุยกับคุณในเวลานี้เขารู้สึกว่าเขาอึดอัดที่จะโต้ตอบกับคุณไม่รู้คุณเกิดอะไรขึ้นอันนี้ต้องมาดูดวงส่วนตัวนะคะกองหมายเลข9เขามองว่าคุณดื้อรั้นพูดไปก็เท่านั้นหรือว่าบรรยากาศในการพูดคุยมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ <coughs> โทษค่ะเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำก่อน แล้วก็ วงล้อโชคชะตาเขาไม่แน่ใจว่าเราสองคนจะไปกันต่อได้หรือเปล่าแสดงว่าคุณทะเลาะกันด้วยระบบออนไลน์ IG Facebook Twitter คือคุณอาจจะคอนแทคกันหรือติดต่อกันแล้วมันทำให้คุณทะเลาะกันบ่อยในเรื่องของการติดต่อสื่อสารทุกชนิดเขาอยากอยู่เขาไม่อยากติดต่อกับคุณเลยค่ะไม่อยากพูดคุยกับคุณการที่คุณส่งไลน์ไปแล้วเขาไม่ตอบคือเขาไม่อยากคุยกับคุณเลยนะคะ นี่แหละค่ะจนกว่าเขาจะรู้สึกโอเคเขาถึงจะคุยกับคุณหมอวาดว่าคนที่เลือกกอง9รักกำลังมีปัญหาความรู้สึกกำลังมีปัญหานะคะ ปรับความเข้าใจกันโดยด่วนเลยไม่งั้นนะคะมันจะเกิดผลเสียในอนาคตได้กองหมายเลข9ต้องระมัดระวังนะคะเพราะเขาไม่อยากคุยไลน์กับคุณแม้กระทั่งคุยโทรศัพท์ก็ไม่อยากคุยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นภาพรวมนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคลิปหน้าว่าเราจะมากันที่หัวข้อแซ่บๆอีกนะคะขอบคุณที่ติดตามหมอวาด Amazing Tarot นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ